โอเค เราจะสรุปกันคร่าวๆนะฮะ หลังจากที่ ทำ quest เสร็จนะฮะ แล้วเราได้โลกมาแล้วนะ ผมเลือกเป็นโลก ทะเลสาบนะ ทะเลนะฮะ คิดว่าถ้าวันหนึ่งชุดบิกิ
Really a moment of brief respite from the mortal realm.
นี่เข้ามา น่าจะเหมาะดีนะอืม
A golden-eyed Adeptus?
ให้มาคุยกับนก
I hardly remember myself.
ฮูกตรงนี้นะ จะได้
What's more,
มีหมายเหตุให้ยอมรับนะครับ
I have never seen.
ก็คือเรื่องเนื้อหาไม่สมควรนั่นแหละ อืม แล้วก็ อะไรต่างๆมากมายนะฮะ อืม อันนี้คือเกาะเรานะฮะ แล้วก็ที่เราต้องมา ดูก็คือระดับความน่าเชื่อถือนะฮะ
Maybe you're.
ระดับความน่าเชื่อถือตรงนี้จะแยกเป็นสองอย่างนะฮะ ก็คือข้างบนนะครับ เป็นระดับความน่าเชื่อถือนะ หรือก็คือแรงนั่นแหละ อืม แรงเหมือนโลกอะ ซึ่งตรงแรงนี้นะฮะ มันจะ ปลดล็อกตามที่เขียนไว้นะฮะ ส่วนมากก็คือ เพิ่มจำนวน เงินสูงสุดนะฮะ อืม อันนี้จำนวนจำนวนเงินที่เก็บได้สูงสุดเป็นเก้าร้อยนะครับ นี่ตัวเนี้ย เก้าร้อย อืม ส่วนข้างล่างนะครับ คือ พลังแห่งเซียนสวรรค์นะครับ ซึ่งตรงนี้จะได้จากการสร้างบ้านเอานะ อ่า สร้างสิ่งก่อสร้างเอานะฮะ จะสร้างกี่อันก็ได้ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้จะอยู่ จะถูกบอกอยู่ แต่ละสิ่งของที่สร้างข้างล่างนี้นะฮะ อืม อันนี้คือพลังเซียนนะฮะ แต่ไม่เกี่ยวกับแรงนะครับ อืม อ่า แยกกันนะ จำนวนเงินสูงสุดที่เก็บได้คือแรงนะฮะ จำนวนความเร็วในการเพิ่มต่อชั่วโมงคือพลังแห่งเซียนนะครับ แรงนะฮะ ที่จะได้ก็ คือการสร้างของอันแรกนะครับ จะมีแรงอยู่นะฮะ นี่นะฮะ เป็นกาสีฟ้านะครับ แต่พอสร้างไปแล้วครั้งแรก ครั้งที่สอง ครั้งที่สามจะไม่ได้ ไม่ได้แรงแล้วนะ อืม จะได้แรงแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะฮะ
You.
นี่คือแรงนะฮะ อันนี้เปลี่ยนรูปแบบอาณาจักรนะ ก็คืออันนี้แหละ ที่เปลี่ยนโลกนะฮะ อ๋อ เลเวลแปดนะฮะ จำนวนรูปแบบอาณาจักรนะ ที่สามารถเลือกได้เพิ่มขึ้นเป็นสองนะฮะ ก็คงเป็นตรงนี้แหละ ต้องรอแรงแปดนะ อืม ถึงจะเพิ่ม
Maybe you.
รูปแบบอาณาจักรนะฮะ แรงแปดกับแรงสิบนะ อืม อัน ต่อมานะฮะ
Maybe you.
ก็คือการสร้างเฟอร์นิเจอร์นะครับ อืม เรื่องการสร้างเฟอร์นิเจอร์ต้องไปกด ไอเทม ในตัวเราก่อนนะ กดตัวแบบสร้างนะฮะ
Hmm. Now, this is what I call a moment of solitude.
แล้วก็มีสีนะฮะให้สร้าง มีผ้านะครับใช้ stick flower นะฮะ แล้วก็ชมพู่ ชมพู่ได้สีแดงนะ เบอร์รี่ได้สีเหลือง แล้วก็มินได้สีฟ้านะฮะ ครั้งแรกจะสร้างได้แค่อันเดียวนะฮะ พอเลเวลสองถึงเพิ่มมาเป็นสองอันนะฮะ แล้วก็เป็นสี่ หก เก้านะ ตามนี้ อืม สร้างทีใช้สิบสองชั่วโมงนะฮะ เป็นอย่างต่ำ สิบสองถึงสิบสี่นะฮะ สีม่วงเป็นสิบหกนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องสร้างทุกอันอย่างละอันใช่ไหม แรงเราถึงจะเพิ่ม แล้วก็ข้อกำหนดมันก็จะมีนะฮะ ว่าไม้อะไรนะฮะ ใช้อะไรสร้างบ้าง ซึ่งไม้ ไม้ที่หาพวกนี้นะครับ ก็คือตรงนี้นะ ผมเคยได้เคยทำเป็นคลิปให้แล้วนะฮะ ก็คือการฟาร์มหาของนะฮะ ซึ่งมันจะบอกนะฮะว่าตรงไหนมีไม้อะไรบ้างนะครับ อืม ก็เข้าไปดูในลิงก์นี้ได้นะฮะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ description อีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค แล้วในส่วนของการสร้างเฟอร์นิเจอร์นะฮะ ก็คือเพื่อนของเราสามารถเข้ามาช่วยเร่งความเร็วได้คนละสี่ชั่วโมงนะฮะ เมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ก็เอามาวางนะฮะ ถ้าข้างนอกจะเป็นรูปแบบอย่างนี้นะฮะ อันนี้ผมวางมั่ว ไม่สวยไม่ไม่สวยไม่เป็นไรนะ ตอนนี้เอาเอาอัพไว้ก่อนนะฮะ ก็จะมีสวนนะครับ อาคารนะฮะ แบ่งแยกตามประเภทเลยนะ อืม มีสัตว์ด้วย ผมมีแมวตัวหนึ่งนะ เมื่อกี้ไปอ้อล้อกับมันแล้ว น่ารักอ่ะ แล้วก็มีเซตนะฮะ เมื่อเรารวมให้มาดูที่เซตนะฮะ เซตตรงนี้มันจะเป็นการจัดเรียงไว้ก่อนแล้วนะครับ เมื่อเราทำตามครบเซตนะฮะ เราก็เอามาวางเป็นเซตได้นะครับ แต่รู้สึกจะไม่ต้องวางเป็นเซตก็ได้นะ เพราะผมบวกอยู่แล้วมันเท่ากันเลยอ่ะ ไอ้นี่มันตัวละยี่สิบนะฮะ อันนี้มันยี่สิบสามตัวก็หกสิบนะฮะ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ ร้อย ร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบนะฮะ ร้อยสี่สิบ อืม นั่นแหละ นี่คือนอกบ้านนะครับ
Maybe you.
แล้วก็เหรียญพวกนี้เอามาแลกนะครับ เหรียญเงินพวกนี้เอามาแลกของได้นะ อืม อืม นอกนั้นก็เฟอร์นิเจอร์นะครับ อันนี้ แบบอ่าของตกแต่งภายนอกนะ ซื้อแล้วไม่ต้องสร้างนะครับ ซื้อแล้วก็ได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวน้ำยาที่ คือสร้างแล้วก็เสร็จไปเลยนะ เวลาสร้างนะฮะ น้ำยาตัว ที่มันขายนะฮะ เอามาให้กดตรงนี้นะ ก็คือ กดรับทันทีนะฮะ อืม อันนี้คือแบบแผ่น อืม นี่คือแบบแผ่นนะฮะ ที่ต้องเอามาสร้าง อืม อืม ก็น่าจะประมาณนี้ฮะ หมดละ ต่อไปคือในบ้านนะครับ อันนี้ก็คือแบบเซตนะฮะ นี่คือแบบเซตนะครับ จริงๆจะตั้งเองก็ได้นะ ไม่ต้องเอาแบบเซตก็ได้นะ หรือจะตั้งแบบเลือกเอาแบบเซตก็ได้นะ อืม แล้วแต่ คนชอบเลยนะฮะ แล้วก็ภายในเซตจะ สามารถ แต่งได้นะครับ อืม แต่งให้อะไรอยู่ตรงไหนก็ได้นะ หรือถ้าจะกดไปทางเซตก็เลือกที่ทางเซตนะฮะ มันก็จะไปได้นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ สามารถนะกด ทางทางซ้ายนะครับ มันจะมีห้อง ให้เราได้ไปนะครับ แล้วก็สามารถขึ้นชั้นสองได้นะ อืม แต่ต้อง สร้างทีละส่วนนะ อืม เดี๋ยวนะ เอาแมวมาไว้ในบ้านได้ไหม น้องแมว น้องแมว น้องแมวครับ กลับบ้าน เข้าบ้าน เข้าบ้าน แมว ฮิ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  เอาไว้ตรงพรมอ่ะ ว้าย มีแมวในบ้านแล้ว <laughs> ส่วนเรื่องออกจากโลกนะครับ สามารถทำได้สองแบบนะฮะ ก็คือการกดกระเป๋านะฮะ กดวางนะครับ แล้วก็กดออกนะฮะ ก็อีกอย่างก็อีกวิธีหนึ่งนะครับ กด แมป นะฮะ เอ็ม นะครับ แล้วก็กดทางขวานะฮะ ไปที่ เทเวต นะฮะ แล้วก็วาร์ปไปที่เราต้องการได้เลยนะ ก็จะเป็นการออกเหมือนกันนะครับ โอเคนะฮะ ก็ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้แหละ แต่คราวนี้ ผมสงสัยอย่างหนึ่ง ที่ผมเอาโลกนี้ เพราะว่ามันเป็นทะเลนะ หวังลึกๆอยู่ในใจนะครับว่า สักวันที่ มีสกินชุดว่ายน้ำนะฮะ เราจะได้มาโพสต์ภาพกันตรงแถวทะเล พร้อมบ้าน แต่บังเอิญบ้านดันอยู่บนภูเขา ผมนึกว่าจะอยู่ตรงริมชายหาดเลยอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่นะฮะ เสียใจ ก็น่าจะหมดแล้วนะฮะ ในการสร้างบ้าน
I'll race you there!
แบบ สรุปคร่าวๆนะฮะ ถ้าใครมีปัญหาอะไรก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะฮะ แล้วก็ เดี๋ยวจะไปตอบให้ทุกคนนะฮะ โอเคฮะ ก็ สำหรับวันนี้ การสร้างบ้านนะฮะ ใน Genshin Impact ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ แล้วก็สวัสดีครับ